ไปนะวันนี้
ก็แชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็นโอ้ยขอบคุณค่ะรอคุณสามก่อนลูกสาวรอคุณสามลูกสาวอย่ารีบ
อุ้ยอุ้ยโดนัทพี่พี่โดนัทจะปลดล็อกคูณ3นะครับพี่พี่จะปลดล็อกคูณ3 นะครับ
รอคุณสามก่อนลูกสาวเพิ่งส่งลูกสาวแม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย20 วิจะได้ไหมเนี่ย
ไงขอบคุณ <laughs> ต้องรอคุณ
อุ้ยขอบคุณครับพี่น้ำทิพย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ส่งได้เลยลูกสาวส่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบ
มีคูณแล้วนะครับพี่พี่อุ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้ขอบคุณครับ
คุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งได้เลยส่งได้ตอนนี้นะคะขอบคุณ
สามนะครับพี่พี่ตอนนี้เรามีคูณ3อยู่นะครับแต้มของขวัญจะคูณ3นะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะไปไหนพี่ไม่ดูผมก่อน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
3อยู่นะพี่พี่คูณ3เลยนะอุ้ยไม่จอบไป700แล้วพี่พี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณหมวกครับอุ้ยขอบคุณอุ้มใจครับพี่พี่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ยอีก5 วิพี่พี่อีก5 วิครับแม่จอไป1,300แล้วพี่พี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใจแค่ไหนขอบคุณครับขอบคุณพี่พี่ทุกคนนะครับ
จับผีลงนรกก่อน เอา ทำไงเกี่ยว ไป
เดี๋ยวต้องบอกโอ้โหพี่ส่งมาก่อนพี่โอ้โหพูดแค่นี้ผมตายอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะบุกกี้ขอบคุณนะคะลูกสาวขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ก็แชร์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่แล้วเสียใจเอ้ยเป็นไรเอ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้ขอบคุณครับเป็นไรครับพี่พัด อ่านสิบอกว่า
ไม่ต้องส่งลูกสาวรอคุณสาม ใครจะปาดให้เขาปาดไป
ผมสู้แม่จอไม่ได้หรอกผมยอม
เมามอยเนาะ เก่งนะ
แต่แม่จอออกมานอกบ้านอีกแล้ว
ออกนอกบ้านมันเปิดการมองเห็นไงหนู
แสดงว่าผมก็ต้องออกไปนอกข้างไปนั่งไลฟ์ข้างบ้านเอ้ยข้างนอกบ้านใช่ไหมครับ
มันไม่เกี่ยวหรอก
เอ้า แล้วแม่จอบอกแม่จอออกมานอกบ้านแล้วจะเปิดการมองเห็น
บ้านแม่มันเปิดการมองเห็นไง
ฮะ
แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
เอากี่ตาสามตาพอมั้ย
เสียใจอีกเกมไหมครับแม่จ้อ
โอเคเกมเดียวกัน
ผมไปนอนแล้วแม่จ้อพรุ่งนี้ต้องไปส่งเอกสาร
นะ รีบนอนนะลูกสาวอย่าเพิ่งส่งนวมได้เหรอใครส่งนวมมา
อุ้ยเปิดมาแม่เจ้าก็โหดเลยอ่ะ
ส่งนวมต้องกดที่นวมแล้วก็ยิงนะคะ ยิงนวม อย่าส่งของขวัญแต้มร้อย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่เจอเดี๋ยวผมไปหา
ขอบคุณนะคะ ต้องกดที่นวมแล้วก็ยิงค่ะ ส่งของขวัญชิ้นเล็กไม่ได้ ต้องส่ง
ไม่สนุก ไม่สนุกไม่อ่านอะไรพี่ผมโอ้โหพี่ผมไม่อยากอ่านหรอก พี่พูดอะไรผมไม่รู้หรอกแต่แบบเกี่ยวกับแม่จอผมไม่อยากพูดไงแม่จอเขาบอกไม่อยากพูดด้วยผมเลยไม่พูด
สัตว์เดรัจฉานมันจะไปเม้นช่องโน้น พอคุณแม่จับมันลงนรกแล้วไง พวกผีไม่มีสารน่ะ
โอ้ยคูณ3นะครับพี่ๆโอ้โหเป้าหมายโอ้โห370แต้มพี่ๆ ดอกกุหลาบคนละดอกก็ได้ครับพี่ๆโดนัทคนละอันก็ได้พี่ๆเราจะได้คูณ3นะครับพี่ๆเกมสุดท้ายแล้วนะพี่ๆผมจะไปนอนแล้วครับ อุ้ย370แต้มพี่อะไรก็ได้ครับหมีอุ้มใจคนละหมีก็ได้ครับ หมีอุ้มใจคนละหมีก็ได้ครับพี่ๆ อะไรก็ได้พี่ อุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่ขอบคุณครับอีก25 อีก25วินะครับพี่ๆ370แต้มพี่ๆ370แต้ม
ดอกกุหลาบลูกสาวดอกกุหลาบลูกดอกกุหลาบอย่างเดียว
โอ้โห โอ้โห
ค่ะขอบคุณนะคะต้องดอกขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
10วิครับพี่ๆอีก10วิเฮ้ยจะทันไหมอ่ะอุ้ยไม่ทันไม่ได้คูณ ขอจอขอใจครับพี่ๆขอจอขอใจ เฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ตัวเอง
เป็นตำนาน
ตัวเอง ขอบคุณค่ะขอบคุณเทพ
จริงมา
แม่ขอบคุณนะครับคุณแม่เป็นเทพไปตัวเองค่ะ
โอ้ยแม่จอไป1,500แล้วอ่ะโอ้โห โหดเกิน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ไหน
ตาม
<laughs> ลีโอมีคนมาจริง
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรพี่ผมไม่เข้าใจอะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คูณสามแล้วลูกสาว จะจบเกมแล้วลูกสาว ต้องยิ้มน้อยเดียว
อาจารย์หาสดจริงมาบ้าน
คูณแล้วลูกสาว พอแล้วลูกสาวเกรงใจใช่ไหมเกรงใจลูกสาวไม่ต้องส่งแล้วลูกสาวมันไม่คูณ
ขอจอเข้าใจหน่อยนะครับพี่ฝากขอจอเข้าใจหน่อยนะ
มันไม่คูณแล้วลูกสาว มันไม่คูณแล้วลูกสาว โอ้ยวันนั้นลีโอเนี่ยมัน มีรถยนต์จะมาชนคุณแม่
เหรอครับแม่จอ
ใช่ มันไม่จอดอ่ะ มันพุ่งข้ามเลนมาจะชน
เอ้า โอ้โหผมนึกว่าแม่จอจะกลัว
ทำไมไม่จอด มึงต้องจอดนะคะมาหากูเนี่ย
<laughs>
ตื่น หลับลึกหลับไหลจับลงนรกเลยค่ะ
สดจริงมาบ้าน
จอดจริงมาบ้าง
แม่รีบหลบเลย
ไม่รีบหลบแล้วฉันเบียดเบียนตัวฉันแหมฉันก็ทหารเก่า
อุ้ยทหารเก่าเลยเหรอ
ติดคุกมา9 ปีแล้วคดีรับจ้างค่ะ
เฮ้ย โคตรโหด แม่จอรีบหลบเข้าบ้านเลยเอ้าแม่จอทำไมคนพิมพ์กับแม่จอพูดไม่เหมือนกันเนี่ย
จอด ไม่ต้องไปอ่านไอ้พวกเดรัจฉานนะพวกบุปการีมันชิงหมามาเกิดมันมาช่องนี้ไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนไงล่ะ โอเคนะหนูนะ
โอเคครับแม่จอสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ นางรีบล็อกบ้าน <laughs> โอ้โหแล้วแม่จอบอกว่าโอ้โหไปว่าเขา เงินข้อหนึ่งหนึ่งฟ้าหนีแล้วเอาสรุปเป็นไงอะพี่ที่แม่จอจะโดนชนอะเขาหนีหรือว่าเขาแบบด่าหรือว่าอะไรอะพี่ คนที่เข้ามาเติมเต็ม หนีแล้วนางกลัวเอ้าแล้วบอกไปว่าเขา หนีเข้าบ้านหยิบเหล็กอ๋อ เดี๋ยว15จะไปนอนแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยว15จะไปนอนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปวิไลพี่ต้องไปวิไลแต่เช้าพี่ผมยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานเลยพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ครับพี่ๆเดี๋ยวมาไลฟ์คุยกับพี่ๆใหม่ นางไปท้าสดจริงมาบ้านเขามาจริงนางกลัวเอ้า เจ็บไหมเนี่ยนะฟันไม่เจ็บครับพี่ไม่เจ็บ รักของฉัน เจจอนี่จริงอ่ะเขากลัวคืออะไรอ่ะพี่คือแบบไม่คือแบบมีรถมาอยู่เฉยๆแบบเขาแกไลฟ์อยู่หน้าบ้านแล้วแบบมีรถมาแล้วแบบจะชนแกหรือว่าแบบแกแบบไปพูดแล้วแบบค่อยมีรถมาแบบอะไรแบบเนี้ยพี่ผมไม่เข้าใจ นั่นกลัวแล้วผมว่าไม่ใช่แล้วผมไม่ใช่แล้วอันนี้เวอร์แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีครับ มีรถขับมาวนหน้าบ้าน เนี่ยนะเขามาจริง ขอบคุณเดส้มครับพี่ขอบคุณครับใครมีเดส้มส่งเดส้มให้ผมได้นะครับพี่ ส่งเดส้มให้ผมได้นะครับพี่ อะไรอะ ไปแล้วพี่ๆเดี๋ยวผมไปนอนแล้วนะครับพี่ๆบ๊ายบายครับบ๊ายบายเลยนะครับพี่ๆทุกคนผมไปนอนก่อนนะ